รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติถือกำเนิดขึ้นมา มนุษย์เราได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างๆขึ้นมาอย่างมากมาย และสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้มีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์เรา ให้เราได้ใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวัน การเดินทาง การผลิตในเชิงพาณิชย์ หรือแม้กระทั่งการเกษตร และนี่คือ 5 นวัตกรรมแห่งประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ ที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราในแต่ละยุคสมัยไปในทิศทางที่เราคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 กระดาษ หลายคนอาจตั้งคำถามขึ้นมาทันทีว่ากระดาษเนี่ยนะ เป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ของเหล่ามวลมนุษยชาติ ใช่แล้วครับ กระดาษนี่แหละมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และสำคัญต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเลย มารับชมคำอธิบายพร้อมๆกันเลยครับ นับตั้งแต่มนุษย์มีภาษาใช้กันอย่างเป็นทางการย่อมมีการบันทึกเรื่องราวต่างๆ แต่การบันทึกในแต่ละครั้งต้องอาศัยความจำของคนคนหนึ่ง หรือจำเป็นต้องใช้สิ่งของต่างๆ อาทิเช่น หนังสัตว์ ไม้ไผ่ หรือกระดูกสัตว์ แต่สิ่งของเหล่านี้ก็ไม่ใช่สิ่งของที่จะพกพาไปไหนต่อไหนได้สะดวก และมีข้อจำกัดของเนื้อหาที่ระบุลงไปในสิ่งของเหล่านี้ด้วย ต่อมาประวัติศาสตร์จีนในสมัยราชวงศ์ฮั่น หรือในปีคศ 105 ชาวจีนผู้หนึ่งนามว่าไคหลุน ได้นำเศษไม้ไผ่จากอวนของเขาเองนำมาต้มจนได้เยื่อกระดาษ และนำมาเกลี่ยบนตะแกรงเพื่อปล่อยให้แห้ง จนกลายเป็นกระดาษในที่สุด และวิธีการนี้ ต่อมาก็ได้แพร่หลายในอาณาจักรจีนอย่างรวดเร็ว และแพร่หลายไปยังอาณาจักรอื่นทั่วโลก โดยผ่านทางการทำสงครามผ่านอาณาจักรต่างๆ ความสำคัญของกระดาษในประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็คือ การที่สามารถจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ที่สามารถบันทึกเก็บและส่งต่อไปยังสู่รุ่นต่อรุ่น โดยที่เนื้อหาดั้งเดิมยังอยู่ครบทุกประการ ด้วยที่กระดาษมีน้ำหนักเบา เก็บรักษาได้ง่ายกว่าวัสดุในอดีตที่เคยใช้กัน และสามารถส่งทอดความรู้ต่างๆ ได้กว้างไกลข้ามอาณาจักร ลองจินตนาการกันว่า ถ้าโลกเราไม่มีการจดบันทึกข้อมูลสำคัญใดๆไว้เลย สังคมของมนุษย์อาจจะหยุดนิ่ง หรือมีการพัฒนาที่ช้ามากๆ เพราะการขาดองค์ความรู้ที่จะนำไปต่อยอดได้นั่นเอง การพัฒนาต่อยอดโดยอาศัยองค์ความรู้ที่ถูกถ่ายทอดผ่านทางกระดาษ เป็นส่วนที่สำคัญอย่างมากที่จะสามารถต่อยอด เสริมสร้างความยิ่งใหญ่ในสังคมมนุษย์ ทั้งในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ ภาษา วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ ของสังคมมนุษย์สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย อันดับที่ 4 เครื่องบินโดยสาร หลังจากพี่น้องตระกูลไรท์ได้ค้นพบวิธีการบังคับเครื่องบินเป็นครั้งแรก เครื่องบินก็ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ชาติมหาอำนาจต่างๆ ได้ทุ่มทุนมหาศาลเพื่อวิจัยและพัฒนากองทัพอากาศของแต่ละชาติ ให้มีแสนยานุภาพสูงสุดมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1919 เครื่องบินพาณิชย์ลำแรกของโลกได้ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมๆกับเที่ยวบินระหว่างประเทศครั้งแรกที่บินจากประเทศอเมริกามุ่งสู่ประเทศแคนาดา ต่อมาในปีคริสต์ศักราชที่ 1937 เรือเหาะสัญชาติเยอรมันนามว่า LZ-129 เฮนเดนเบิร์กประสบอุบัติเหตุไฟไหม้ขณะเตรียมตัวลงจอดที่รัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา มีผู้เสียชีวิตถึง 36 คน และเป็นเหตุการณ์ที่ยุติบทบาทของการเดินทางโดยเรือเหาะไปตลอดกาล ทำให้การเดินทางโดยเครื่องบินได้รับความนิยมแทนที่โดยทันที และหลังจากนั้นเครื่องบินก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนสามารถย่นระยะเวลาการเดินทางให้สั้นขึ้นได้เรื่อยๆ ในตอนนั้นใครจะเชื่อว่าหากเราเดินทางจากยุโรปไปอเมริกา แล้วต้องเดินทางด้วยเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ เราต้องใช้เวลาในการเดินทางร่วมๆ1สัปดาห์เลยทีเดียว แต่ถ้าเรานั่งเครื่องบินโดยสารในตอนนั้น เราจะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่1วันเท่านั้น การมีเข้ามาของเครื่องบินพาณิชย์ การเดินทางที่สั้นลง การเจรจาการค้าทางธุรกิจระหว่างประเทศทำได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น การนำเข้าบุคลากรเฉพาะทางมีความสามารถในด้านต่างๆ กระจายตัวไปทั่วโลกเพื่อพัฒนาต่อยอดในกิจกรรมต่างๆ ผ่านการลงทุน ทำให้เกิดการลงทุนข้ามชาติ ซึ่งเป็นที่นิยมมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เม็ดเงินจากประเทศที่พัฒนาแล้วสะพัดไปสู่ประเทศด้อยพัฒนาหรือประเทศกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประเทศเหล่านี้สามารถสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเพื่อที่จะนำไปพัฒนาประเทศของตนเอง และกระจายแหล่งเงินทุนไปยังประเทศอื่นๆได้ต่อไป ต่อมาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็กลายเป็นรายได้หลักของหลายๆประเทศ ที่สร้างเม็ดเงินให้เป็นกอบเป็นกำแก่ประเทศนั้นๆ เราจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่าเครื่องบินโดยสาร เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างมากในช่วง100 ปีที่ผ่านมานี้เลยทีเดียว อันดับที่ 3 ระบบไฟฟ้ากระแสสลับ ในอดีตมนุษย์เรามีการเรียนรู้ที่จะนำพลังงานที่ได้จากธรรมชาติมาใช้ในรูปแบบต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นไฟ น้ำมัน หรือถ่านหิน แต่พลังงานที่สำคัญที่มนุษย์เราสามารถดึงจากธรรมชาติมาใช้ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพอย่างมั่นคงได้จนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าจากธรรมชาติถูกค้นพบมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ โดยแรกเริ่มการค้นพบนั้น เกิดจากการพบเจอปลาดุกไฟฟ้าและปลากระเบนไฟฟ้าจากตามธรรมชาติ แต่การพัฒนาแรกเริ่มที่จะนำไฟฟ้าจากธรรมชาติมาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ต้องย้อนไปในศตวรรษที่ 18 ที่เบนจามินแฟรงคลินเริ่มมีการวิจัยเกี่ยวกับปรากฏการณ์ฟ้าผ่าตามธรรมชาติอย่างจริงจัง และองค์ความรู้จากการวิจัยนี้เองก็ได้ถูกต่อยอดในช่วงศตวรรษที่ 19 และในช่วงเวลานี้เอง เราก็ได้ค้นพบการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่ากระแสไฟฟ้านี้ ซึ่งการวิจัยในช่วงเวลานี้ เราก็ได้ค้นพบไฟฟ้ากระแสตรงที่พัฒนาโดยโทมัส อัลวา เอดิสัน และไฟฟ้ากระแสสลับที่ได้รับการสนับสนุนโดยนิโคลัส เทสลา จากการทดสอบในหลาย ๆ ขั้นตอน เราก็ได้ข้อสรุปว่า ไฟฟ้ากระแสสลับของนิโคลัส เทสลา มีประสิทธิภาพ มีความมั่นคง และมีความปลอดภัยในการส่งกระแสไฟฟ้าในระยะทางไกล ๆ ได้มากกว่าไฟฟ้ากระแสตรงของโทมัส อัลวา เอดิสัน ระบบไฟฟ้ากระแสสลับจึงถูกนำมาใช้ในทุกๆอุตสาหกรรมของโลกใบนี้ และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการใช้พลังงานในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ พฤติกรรมของมนุษย์เราเปลี่ยนไปโดยแทบจะทันทีทันใด ซึ่งมนุษย์เราใช้เวลาอยู่ในบ้านมากขึ้น พร้อมๆกับเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายที่ถูกผลิตมาให้รองรับกับพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับ เช่น การมีของโทรทัศน์ทำให้เรามีเวลาที่อยู่บ้านกับครอบครัวมากขึ้น การมีของตู้เย็นทำให้เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปซื้ออาหารกลับบ้านทุกวัน และในอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆ การนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ ก็สามารถพัฒนาลดขั้นตอนการผลิต และสามารถลดต้นทุนการผลิตต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอีกด้วย อันดับที่ 2 อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตถือกำเนิดครั้งแรกในปีค.ศ. 1969 จากองค์กรทางการทหารของสหรัฐอเมริกา ที่มีแนวคิดที่จะสร้างระบบเครือข่ายที่อยู่เหนือระบบสื่อสารทั้งปวง เพื่อป้องกันในกรณีที่การสื่อสารในภาคสงครามถูกทำลายลง แต่ระบบเครือข่ายยังสามารถทำงานได้ต่อไป โครงการ ARPANET ซึ่งเป็นระบบเน็ตเวิร์กแรกของโลกจึงถือกำเนิดขึ้น และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จึงมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในภาครัฐของสหรัฐอเมริกาในยุคเริ่มต้น ต่อมาในปีค.ศ. ที่ 1980 ภาคเอกชนเริ่มหันมาสนใจระบบเน็ตเวิร์กกันมากขึ้น เนื่องจากพบว่าความสามารถของระบบเน็ตเวิร์กในช่วงนั้น สามารถส่งอีเมลหรือแฟ้มข้อมูลข่าวสารต่างๆในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงถูกนำมาใช้ในภาคเอกชน และถูกพัฒนาต่อยอดจนถึงปัจจุบัน บทบาทหลายๆอย่างของการเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันของอินเทอร์เน็ตทำให้วิถีชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง บางกิจกรรมที่เราต้องอาศัยการเดินทาง เพื่อไปทำกิจกรรมนั้นๆ เราอาจไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเดินทางอีกต่อไป เพียงแค่อยู่ที่บ้าน เราก็สามารถดำเนินการกิจกรรมนั้นได้โดยสมบูรณ์ทันที ปัจจัยพื้นฐานที่เราเข้าใจกันดั้งเดิมคือ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค แต่ในปัจจุบัน หลายๆ คนอาจพูดติดตลกได้เลยว่า อินเทอร์เน็ตคือปัจจัยที่ 5 ที่ต้องเพิ่มเข้าไปในทฤษฎีนี้ ซึ่งถ้าเราพิจารณาตามหลักการก็คงไม่ผิดเท่าไหร่ เพราะปัจจุบันอินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา นับตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราในทุกๆกิจกรรมในแต่ละวัน เราจำเป็นต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การสั่งอาหาร การเดินทาง การทำธุรกรรม การทำงาน และความบันเทิงในรูปแบบต่างๆ นับว่าการกำเนิดนวัตกรรมอย่างอินเทอร์เน็ต เป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของมนุษย์มากที่สุดเท่าที่มนุษย์ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาในโลกนี้เลยทีเดียว อันดับที่ 1 เครื่องจักรไอน้ำ เชื่อหรือไม่ว่าสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมต่างๆที่ถูกค้นพบและถูกสร้างขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 19-20 จะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าเจมส์ วัตต์นักวิศวกรชาวสกอตแลนด์ผู้นี้ ไม่สามารถประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำขึ้นมาได้ แม้แรกเริ่มเดิมที วัตถุประสงค์ของเครื่องจักรไอน้ำถูกผลิตขึ้นมาเพื่อสร้างพลังงานในการสูบน้ำออกจากเหมือง โดยการนำเอาถ่านหินมาเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน ต่อมารูปแบบโครงสร้างและหลักการทำงานของเครื่องจักรไอน้ำก็ถูกประยุกต์ใช้งานกับการสร้างพลังงานให้แก่เครื่องจักรชนิดอื่นๆ ทำให้เกิดการพัฒนาของโรงงานกึ่งอัตโนมัติขึ้นอย่างรวดเร็ว ในระดับที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่า เครื่องจักรชิ้นหนึ่งจะสามารถเข้ามาแทนที่ของแรงงานมนุษย์นับสิบสิบคนในเวลานั้นได้เลย เครื่องจักรไอน้ำจึงถูกขนานนามว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์แห่งยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมชนิดหนึ่งที่เคียงคู่มากับเครื่องปั่นด้ายพลังน้ำเลยทีเดียว การก่อกำเนิดของเครื่องจักรไอน้ำจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่มนุษย์สามารถค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญสำคัญ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษยชาติในด้านต่างๆ ในเวลาต่อมา การเปลี่ยนแปลงในภาคการเกษตร การผลิต การทำเหมืองแร่ การคมนาคมขนส่ง และเทคโนโลยี หลังจากการมาของเครื่องจักรไอน้ำและการปฏิวัติอุตสาหกรรม เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์โลกในช่วงเวลานั้นอย่างมีนัยสำคัญ รายได้และจำนวนประชากรเฉลี่ย เริ่มที่จะขยายตัวอย่างยั่งยืนในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน รายได้ต่อหัวของคนทั้งโลกที่เพิ่มมากขึ้นกว่า 10 เท่า และจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 6 เท่า ในช่วงเวลาเพียง 200 ปีที่ผ่านมานี่เอง เหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น จึงไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า นวัตกรรมที่ดูธรรมดาธรรมดาอย่างเครื่องจักรไอน้ำนี่แหละ ที่สมควรเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง